อื้อหือดอกนี้ค่ะทุกคนหน้าแดงมาไหมไอ้หน้าแดงเต็มแผงทุกคนหน้าแดงเต็มแผงนอกล้นล้นต่อเนื่องมาอีกดอกนี้ฟาดเข้าให้เป็นไงเจออย่างนี้เป็นไงจะสาวถ้ำฟาดมาข้างนอกโคตรล้นมากไอ้หน้าแดงเต็มแผงค่ะทุกคนเท่าไหร่มาดูกันนะคะทุกคนโอ้โหห้าพัน
คำเตือน เด็กอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
มาจ้ามาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มาที่สาวถ้ำมองของเรานั่นเองนะคะทุกคนวันนี้จ๋าเอาทุนมาที่สามร้อยค่ะทุกคนนะเรามาลุ้นกันว่าสามร้อยนี้จะพาเราไปต่อได้ไกลไหมหรือว่าจะพาเราพังก็ไม่รู้นะสามร้อยก็ขอ bet ที่สามแล้วกันนะคะทุกคนนะอ่ะ bet สามกดมือไปเออทรงเหมือนจะมานะคะทุกคนเหมือนจะเข้าท่าเข้าทางนะคะวันนี้มาเลยนะคะทุกคนเหมือนจะแบบว่าเออเลิกยามดียังไงไม่รู้นะรู้สึกว่า sixth sense น่าจะเป็นแบบนั้นอ่ะไม่รู้เหมือนกันเอามาดูกันแล้วกันแต่ตอนนี้แตกยังไงก่อนแตกยังไงก่อนยังไม่ทันได้กำไรเลยแตกยังไงขาดทุนก่อนค่ะทุกคนอ่ะ bet สามกดมือไปกดมือไปจ้าเออหน้าแดงมาโผล่นิดนึงนิดนึงเท่าไหร่เออแตกมาสาม สามนะคะเท่าทุนอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือขาดทุนนะจ๊ะอ่ะนั้นขอกัดฟันใส่ไปเลยค่ะทุกคน bet ห้าไปเลยไหนๆก็ไหนๆละสู้ตายอยู่แล้วมาเราเป็นนักสู้เราเป็นเลือดนักสู้เออไปไอเขียวโผล่มานี่ก็จะแตกนะคะไม่แตกนะคะทุกคนนะเกมนี้นะคะใครไม่รู้จักนี่ถือว่าไม่ใช่สาวก พี จี เลยนะคะทุกคนนะอือหือไอเขียวมาแล้วค่ะทุกคนไอเขียวแตกมาแล้วใน bet ห้าของเรานะคะทุกคนยังไงต่ออืมรางวัลก้อนโตสิเท่าไหร่กันมาลุ้นรางวัลก้อนโตไอเขียวไปเลยฟาดไปหนึ่งร้อยกับอีกห้าสิบสตางค์นะคะทุกคนจะจ๋ายังพูดไม่จบเลยนะคะทุกคนถ้าใครไม่รู้จักอ่าสาวถ้ำในค่าย พี จี นี่คือไม่ใช่สาวก พี จี นะอ่าใครที่เพิ่งมาใหม่หรือว่าเพิ่งรู้จักอ่าการก้าวเข้ามาในสาวก พี จี นะคะทุกคนต้องตามเกมนี้นะคะคือเกมสาวถ้ำจ้ะทุกคนนะเออไปตามกันได้นะคะทุกคนตามที่เดียวกับจ๋าก็ได้นะจ๋าปักหมุดเอาไว้แล้วนะจ๊ะทุกคนอ่ารู้กันนะจ๊ะถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของจ๋าก็ตามนั้นเลยที่ปักหมุดจ้ะอ่ะบวกมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบจ้ะทุกคนอ่าเริ่มเอาเดิฟเอาเดิฟมาเรื่อยๆนะคะทุกคนตอนนี้ก็กำไรมาแล้วนะจ๊ะทุกคนกำไรหลักสิบอยู่นะเออไม่แน่วายดอกนี้อือหือสิบมาไอ้เขียวโผล่มาไอ้เขียวแตกค่ะทุกคนไอ้เขียวแตกมาแล้วเท่าไหร่อือหือรางวัลก้อนโตใน bet ห้านะคะทุกคน bet ห้ามาอีกบวกมาสามร้อยกับอีกสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะทุกคนถือว่าตอนนี้ก็เป็นกำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะแตกนอกล้วนล้วนเลยไม่มีในเลยค่ะตอนนี้นะคะทุกคนอ่ะไปยังไม่ได้เข้าถ้ำเลยนะคะทุกคน scatter ผ่านไปผ่านมาแต่ไม่มีการมาหยุดสี่ตัวสักทียังไงจ๊ะแม่สาวถ้ำคุณจะปิดถ้ำตายเลยหรือไงจ๊ะแค่ขอเข้าไปเนี่ยเข้าไม่ได้หรอคะเข้าไม่ได้เหรออ่ะไม่เอาไม่ให้เข้าเราจะฟาดข้างนอกหนักๆก็แล้วกันไป bet ห้าขอฟาดข้างนอกแล้วกันยังไงยังไงเออยังไม่มาอีกยังไม่มาอีกเอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องอะยังไงมามาไหมไอ้เขียวแตกมานิดนึงยังไงอีกโอ้โหวายดอกนี้อื้อหือรวมมิตรค่ะทุกคนแตกมาเท่าไหร่อื้อหือรางวัลก้อนโตฟาดเข้าให้จ้ะทุกคน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะจ๊ะแม่เอออ่ะสาวถ้ำมองนะจ๊ะทุกคนเกมนี้ก็ถือว่าอาจจะเรียกว่ายายทวดสาวถ้ำก็ได้นะคะ ทุกคนเออจะแก่มากเกินไปไหมเออก็คือเกมตำนานนะคะ ติด top five ของ pg นะจ๊ะทุกคนไปค่ะทุกคนอือหือไปยังไงต่อยังไงไอ้หน้าม่วงไอ้หน้าม่วงเข้ามาแล้วไงอ่าไอ้เทามาเทาเทาเทาแล้วก็ต่อได้สิบค่ะทุกคนเขียวโผล่มาจะแตกมาอันแน่ไอ้เขียวต่อมาอีกค่ะทุกคนเขียวมาแล้วไงเอมาอีกเป็นพืชเลยแล้วไงข้างนอกแบบล้นมากขอบอกคุณแม่ยังไงอือหือทุกคน scatter โผล่มาสองตัวจะเข้าหรือเปล่าอ่า K โดยมาเต็มแผงเลยแล้วไงต่อดอกนี้ฟาดมารวมมาค่ะทุกคนเรามาดูยอดรวมในดอกนี้แตกรัวๆเท่าไหร่คะทุกคนมาเป็นร้อยแล้วจ้ะรางวัลก้อนโตเท่าไหร่อือหือ mega ไปโอ้โหเป็นพันค่ะทุกคน super mega ไปเลยค่ะพันแปดสิบเก้าจ้ะแม่โอ้โหเห็นไหมคะนอกโคตรล้นนั้นขอเพิ่ม bet ไปเลยจัดไปอย่าไปหยองมันนะคะทุกคน bet แปดค่ะทุกคนขยับ bet แปดค่ะจากทุนสามร้อยตอนนี้ก็มาเป็นพันแล้วนะจ๊ะทุกคนมาอ่ะอย่ายาวไปยาวไปอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งนะอ้าวมาแล้วค่ะทุกคนแตกมานิดนึงอ่ะ K ผ่านมา K ผ่านมาไอ้หน้าแดงไหมไอ้หน้าแดงนี่ไอ้หน้าแดงค่ะทุกคนจัดไปเออต่อไอ้เขียววายเข้ามาขนาดนี้ฟาดมาอีกไหมยังไงชมพูไหมชมพูไหมไม่ชมพูขอหน้าชมพูไหมลุ้นอยู่ยังไม่ชมพูอีกค่ะทุกคนไอ้หน้าชมพูไม่แตกแล้วไอ้เท้าแทนไอ้เท้าแทนมายังไง ชมพูจริงๆชมพูแตกจริงๆค่ะทุกคนลุ้นมานานต่อด้วย Q พร้อม Y อือหือฟาดมาด้วย J ค่ะทุกคนแตกไปค่ะทุกคนเท่าไหร่กันมัดรวมมาทุกคนแตกหนักหน่วงขนาดนี้อ่าซุปเปอร์ไปค่ะ สองพันเก้าร้อย กับอีกห้าบาทยี่สิบสตางค์นะคะทุกคนสุดไปเลยค่ะทุกคนโอ้โหแตกนอกโคตรล้นไม่พึ่งในก็ได้ค่ะไม่เข้าถ้ำก็ได้ค่ะขอข้างนอกแบบนี้ก็ได้ค่ะล้นล้นมาเลยค่ะทุกคนตอนนี้เพิ่ม bet ไปเลย bet สิบจ้ะแม่ bet สิบไปเลยฟาดไปไม่ให้เข้าถ้ำหรอไม่ให้เข้าถ้ำหรอจัดข้างนอกก็ได้อือหือดอกนี้ค่ะทุกคนหน้าแดงมาไหมไอ้หน้าแดงเต็มแผงทุกคนหน้าแดงเต็มแผงนอกล้นล้นต่อเนื่องมาอีกดอกนี้ฟาดเข้าให้เป็นไงเจออย่างนี้เป็นไงจะสาวถ้ำฟาดมาข้างนอกโคตรล้นมากไอ้หน้าแดงเต็มแผงค่ะทุกคนเท่าไหร่มาดูกันนะคะทุกคนโอ้โหห้าพันหกสิบสองค่ะแม่สุดจัดจริงๆเต็มกระดานเต็มคาราเบลไปเลยนะคะทุกคนหน้าแดงนะคะทุกคนโอ้โหข้างนอกโคตรล้นเลยไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งแล้วนะคะทุกคนโอ้โหลิ้นจ๋าพันเลยไม่ต้องพึ่งข้างในเลยจ้าวันนี้ไม่แตกในก็ไม่แคร์จ้ะไม่ง้อจ้ะโอ้โหนะไอ้แดงมาบ่อยจริงๆค่ะทุกคนวันนี้หน้าแดงมาบ่อยจริงๆค่ะทุกคนแตกเต็มหน้าเลยค่ะเต็มหน้าแดงเลยนะคะทุกคนแดงเต็มหน้าค่ะทุกคนนะเออฟาดมาตัวแพงด้วยนะไอ้หน้าแดงกับหน้าทองนี่คือแพงนะจ๊ะทุกคนโอ้โหไอ้เทามาค่ะทุกคนเท่าไหร่ไปอือหือชมพูก็มาวันนี้ไอ้บรรดาหน้าหน้าเข้าดีจริงๆค่ะทุกคนข้างนอกแบบล้นมากจ้ะแม่โอ้โห ดูค่ะทุกคนจากเท่าไหร่จากสามร้อยดูเอาแล้วกันทุกคนไม่พูดเยอะนะข้างนอกสุดๆไปเลยรวมมาอีกแล้วค่ะทุกคนแตกมาอีกแล้วเท่าไหร่จ้ะแม่วันนี้อือหื เมกะไปแล้วค่ะสามร้อย สี่ร้อยไปแล้วค่ะทุกคนสี่ร้อยแล้วก็ไปถึงห้าร้อยไหมคะเออห้าร้อยซุปเปอร์สามพันหกร้อยสามสิบเอ็ดค่ะทุกคนใครอยากจะตำที่เดียวกับจ๋าไปตำได้เลยนะคะจ๋าปักหมุดเอาไว้แล้วรู้กันไม่พูดเยอะนะดูเอาแล้วกันนะคะทุกคนตอนนี้นะคะจากทุนสามร้อยทุกคนดูเป็นหมื่นแล้วค่ะทุกคนยังแตกไม่หยุดมาอีกไหมโอ้โหหมดแล้วเหรอคะยังไม่มาอีกเหรอหยุดแล้วเหรอยังไง แถมหน้าแดงมาอีกค่ะทุกคนดอกนี้ฟาดมาอีกฟาดอีกเท่าไหร่หนึ่งร้อยค่ะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้สุดปังข้างนอกล้นล้นจริงๆนะคะล้นมากมากเลยค่ะทุกคนสาวถ้ำนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะกดแชร์ด้วยเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าวันนี้จ๋าไปแล้วนะคะ